สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่แปดนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสิ่งที่ช่วยในการรับใช้ให้มีประสิทธิภาพนะครับในพระคัมภีร์หนึ่งเปโตรบทที่สามในข้อที่แปดบอกว่าข้าพเจ้าขอสรุปเป็นส่วนรวมว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงสมัครสมานมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเห็นอกเห็นใจและรักษารักกันฉันญาติพี่น้องมีความเมตตาอารีและสุภาพอ่อนน้อมต่อกันพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับฉบับอมตะธรรมแปลได้ค่อนข้างจะดีมากนะฮะถึงแม้ว่าจะมีคำที่ค่อนข้างจะสวยหรูไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ตามพระคัมภีร์ตอนนี้ได้หนุนน้ำใจเราว่าขณะที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านเปโตรรู้ดีว่าคริสเตียนถูกข่มเหงครับถูกกลั่นแกล้งหลายอย่างท่านเองก็หนุนน้ำใจบอกว่าทุกคนจะต้องเข้ามายังความหวังในพระเยซูคริสต์นะฮะอดทนกับการทดลองที่เข้ามานะฮะเพราะว่าแน่นอนว่าจักรพรรดิของโรมันแบบเนโรเป็นกษัตริย์ที่ไม่น่ารักเลยครับแต่ว่าท่านเปโตรเตือนสติว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงทนเพื่อเราดังนั้นเองท่านจึงหนุนน้ำใจให้อดทนต่อการทดลองต่างๆขณะเดียวกันการทดลองที่เข้ามาไม่เพียงพอครับอดทนต่อการทดลองไม่เพียงพอยังต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานในภายในอันที่หนึ่งก็คือจะต้องมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันหมายถึงการเข้าไปผูกพันกับคนอื่นการที่เราเองนั้นอดทนต่อการทดลองนั้นไม่เพียงพอครับเราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันท่านเตือนสติพวกที่เป็นทาสในสังคมเตือนสติคนที่แต่งงานแล้วก็เตือนสติคริสเตียนทุกคนให้ประพฤติสิ่งที่ดีเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าวิธีผดุงสันติภาพในคริสตจักรนะก็คือพยายามรักษาความเป็นเอกภาพให้ได้นั่นคืออันที่หนึ่งครับอันที่สองเห็นอกเห็นใจนอกจากจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วเข้าไปหาผู้อื่นแล้วอันที่สองก็คือเห็นอกเห็นใจก็คือเข้าใจความรู้สึกของเขาในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าขอให้ท่านมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเห็นอกเห็นใจคำว่าเห็นอกเห็นใจหมายถึงว่าเราจะต้องพยายามเห็นความต้องการของคนอื่นใช่ไหมครับเห็นอกเห็นใจเห็น สิ่งที่เขาเองนั้นมีความต้องการเสียสละโอกาสที่จะช่วยเหลือเขานะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำในคริสตจักรเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าจะให้เกิดความรักโดยที่เราไม่ใส่ใจ เราจะให้เกิดความรักได้โดยการใส่ใจทักทายคนผู้คนอยู่เสมอแม้ว่าเราจะไม่รู้จักมาก่อนก็ตามให้ความรักของเรานั้นแผ่ไปยังทุกคนอันที่สามครับมีความรักกันฉันพี่น้องในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงแรงจูงใจที่ถูกต้องในการรับใช้พระเจ้าแรงจูงใจก็คือความรักนะในตอนนี้เนี่ยในความรักกันฉันพี่น้องในภาษาเดิมใช้คำว่า philadelphos ซึ่งหมายถึงการที่เข้าไปใกล้ๆแบบพี่น้องนะฮะฟิลอสแปลว่าเพื่อนอาเดฟอสแปลว่าใกล้นะเข้าไปใกล้ๆแบบพี่น้องแรงคำนี้เป็นแรงจูงใจว่าเราเป็นพี่น้องในพระเจ้านะอย่าอยู่ห่างเหินกันพยายามอยู่ใกล้ชิดกันนะครับอันที่สี่ก็คือมีความเมตตาสงสารพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าเมตตาอารีในฉบับอมตะธรรมนะฮะหมายถึงอะไรครับมีความสงสารและพร้อมจะแบ่งปันให้คนอื่นด้วยการกระทำของเราขอหนุนใจว่าความสงสารจะไม่มีประโยชน์อะไรครับถ้าไม่มีการแบ่งปันสงสารแค่มีความรู้สึกเก็บไว้ในใจไม่เกิดประโยชน์ครับแสดงออกมาเป็นการกระทำเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้เมตตาโดยเก็บไว้ในใจแต่พระองค์แสดงออกมาเป็นการกระทำอันที่ห้าครับก็คือมีความอ่อนน้อมความถ่อมใจนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีความสุภาพอ่อนน้อมต่อกันพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของบางคนอาจจะเต็มไปด้วยความรักนะฮะเอ็นดูคนอื่นเมตตาคนอื่นแต่ขณะเดียวกันขาดความสุภาพขาดความสุภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ บรรยากาศไม่ดีนะครับต่อให้มีความจริงใจขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าขาดความสุภาพก็ไม่ดีดังนั้นเองในคริสตจักรก็ต้องสุภาพต่อกันมีมารยาทสุภาพเด็กต่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต่อเด็กเนี่ยนะครับแล้วก็เราเรียนรู้จากการให้เกียรติกันโดยการใช้คำพูดที่สุภาพมันก็จะเป็นพระพรในสังคมนะเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงอ่อนสุภาพใช่ไหมครับให้เราเลียนแบบพระเยซูคริสต์ท่ามกลางคริสตจักรและเราต้องการอยากจะเห็นการรับใช้มีประสิทธิภาพหนึ่งครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเห็นอกเห็นใจกันมีความรักฉันพี่น้องมีความเมตตากันและอ่อนน้อมอ่อนสุภาพต่อกันขอพระเจ้าอวยพรครับ